คำว่าเกี๊ยวยักษ์ของเราอะค่ะ ก็คือตามชื่อเลยคือเราพยายามทำให้ได้เท่ากับที่คุณแม่ทำให้ทานที่บ้านคือไส้แน่นๆนะคะเพื่อให้ทานเข้าไปแล้วแบบเจอแต่ไส้เข้าไปค่ะ มันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ขึ้นมาว่าเป็นเกี๊ยวยักษ์ค่ะเหมือนที่คุณแม่ทำให้ทานที่บ้านค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะ เป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์สูตรเด็ดแม่ค่ะ ร้านเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์สูตรเด็ดแม่ก็จะเป็นร้านตามชื่อเลยค่ะ ของเราจะเน้นไปที่ก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็มีเกี๊ยวยักษ์ แล้วก็เมนูอื่นๆ ที่จะเป็นสูตรเด็ดของคุณแม่อย่างเช่นหมูย่าง ถามว่าร้านของเรามีความแตกต่างจากร้านอื่นยังไง ก็จริงๆแล้วนุชว่าทุกร้านมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะคะ ส่วนของร้านของนุชอยากจะชูโรงเหมือนกับให้เพื่อนๆได้ลองชิมรสฝีมือแม่ของเราอะค่ะ เพราะนุชเชื่อว่าฝีมือแม่ของแต่ละบ้านนะคะจะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของลูกๆอยู่แล้วอะค่ะ นุชก็เลยเหมือนกับเป็นคอนเซปต์ของร้านว่าอยากให้เพื่อนๆลองมาชิมฝีมือที่คุณแม่นุชลองทำดูค่ะ